หลวงปู่ดู่ เล่าเรื่องมหาจักรพรรดิโดยหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้สวดเพื่อรวมบารมี แผ่เมตตา เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี รวมถึงบทสวดนี้ยังสามารถใช้อธิษฐานจิตปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน มีพุทธคุณครอบจักรวาล และมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านและเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ทางช่องของเราก็ได้นำเรื่องราวดีๆของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ มาฝากกันนะครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังถึงการปลุกเสก หรืออธิษฐานวัตถุมงคลของท่านว่า นอกจากการมีพลังจิตแล้ว สิ่งที่ท่านใช้อยู่เสมอก็คือ บทสวดมนต์ตามเจ็ดตำนาน ซึ่งท่านบอกว่าดีกว่าคาถาอาคมมากมาย เพราะเป็นเรื่องราวของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จึงไม่จัดว่าเป็นเดรัจฉานวิชา บทที่ท่านทำทุกครั้งคือ บทพระพุทธเจ้าทรมานพญาชมพูบดี หรือที่เรียกว่าชมพูปฏิสู ซึ่งแสดงถึงอำนาจและบารมีของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งปวง แสดงถึงธรรมที่ชนะอธรรม ท่านเรียกบทนี้ว่า มหาจักรพรรดิ พระยาชมพูบดี เป็นจักรพรรดิมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่พ่ายแพ้ต่อบุญยฤทธิ์ในที่สุด อุปสมบทได้สำเร็จอรหันตผล หลวงปู่ท่านกล่าวว่า ข้าเป็นคนโลภมาก ทำอะไรก็อยากทำให้มากที่สุด ดีที่สุด เดี๋ยวนี้ใช้แค่บทนี้เท่านั้น ใครที่นั่งคุมเวลาข้าเสก เดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ ว่าข้าทำจริงหรือไม่จริง ท่านเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นพระ ต่อมาท่านไม่มาหาหลวงปู่อีกเลย เนื่องจากหลวงปู่ท่านพูดว่ายังไม่นิพพาน ยังต้องโปรดคน แต่พระรูปนี้กลับตีความไปว่า หลวงปู่ยังติดอยู่กับลาภยศชื่อเสียง ซึ่งความจริงนั้นท่านมีเมตตา และได้บอกความปรารถนาของท่านไปว่า ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้เขียนคัดลอกเกี่ยวกับชมพูปฏิสูตร หรือบทมหาจักรพรรดินี้มาลงไว้ เนื่องจากในปัจจุบันนั้นขาดผู้ที่สนใจ เห็นเป็นเรื่องเหลวไหล แม้แต่พระบางรูปก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง โดยท่านนั้นลืมนึกถึงคำว่าอจินไตย คือเหตุผลที่ไม่ควรคิด นั่นคือการนำเหตุผลจากทางโลก หรือทางทฤษฎีมาทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งได้ เป็นเรื่องของผู้ที่ต้องปฏิบัติแล้วจะรับรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าท่านคิดมาก คิดไม่เชื่อ ท้ายที่สุดแล้ว ท่านก็อาจจะไม่สบายใจ ขัดใจรู้สึกโมโหง่าย หรืออาจจะวิตกจริต กลายเป็นคนฟุ้งซ่านได้ สิ่งเหล่านี้ได้แก่ หนึ่ง พุทธวิสัย วิสัยของพระพุทธเจ้า เช่น ทำไมท่านถึงตรัสรู้ได้ ท่านมีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์จริงหรือ ท่านมีเวทมนต์คาถา อำนาจมากมาย อย่างที่เคยได้ยินได้ฟัง เป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ สอง วิสัยของกรรม เช่นว่า ทำไมคนนี้รวย ทำไมคนนี้จน ทำไมคนนี้ถึงสมบูรณ์ ทำไมคนนี้ถึงกำพร้า ทำไมคนโน้นคนนี้ถึงประสบความสำเร็จ ทำไมคนนั้นถึงไม่ประสบความสำเร็จ บางคนถูกหวยบ่อยมาก บางคนถูกเป็นครั้งคราว บางคนก็ไม่เคยถูกเลย ทำไมถึงไม่มีความเท่าเทียมกัน สาม วิสัยของพระอรหันต์ เช่นว่าท่านสามารถหมดจากความโลภ โกรธ หลง ได้จริงหรือ สี่ วิสัยของโลก เช่นว่าโลกของเราเกิดมาได้อย่างไร มนุษย์เราเกิดมาได้อย่างไร มีการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆหรือไม่ ห้า วิสัยของผู้ปฏิบัติธรรม สงสัยว่าอาการที่สงบนั้นจะเป็นอย่างไร จะสงบจริงหรือไม่ สามารถถอดจิตไปดูโน่นดูนี่ได้จริงๆอย่างนั้นหรือ สามารถเห็นนิมิตในอดีต ปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งทำนายอนาคตได้จริงๆหรือ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลองคิดดูว่าพระเจ้าแผ่นดินที่เกิดมาภายใต้เศวตฉัตร ถ้าหากว่าพระองค์ไม่มีบุญญาธิการแล้ว ท่านจะขึ้นไปเป็นพระมหากษัตริย์ได้อย่างไร เพราะเอาแค่คนในประเทศก็มีตั้งหลายสิบล้านคนแล้ว นั่นแสดงถึงวาสนาและบารมีของแต่ละบุคคลนั้นไม่เท่ากัน มีเหตุมาจากในสิ่งที่ท่านได้กระทำและปฏิบัติมาจากอดีตชาติไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบารมีของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องมีมากขนาดไหน จึงสามารถโปรดคนได้มากมายในสามแดนโลกธาตุ สิ่งไหนที่ดีทำแล้วรู้สึกสบายใจ ไม่เดือดร้อนใคร ท่านก็สามารถลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้แต่การทำบุญทำทาน รักษาศีล บำเพ็ญเพียรภาวนา หากเชื่อว่าเวรกรรมนั้นมีจริง ขอให้ท่านสังเกตดูว่า แค่เราทำบุญหรือทำทานเล็กๆน้อยๆ วันนั้นทั้งวัน ท่านก็จะกลายเป็นคนอารมณ์ดี มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ จะไม่รู้สึกทุกข์หรือหวั่นไหว นั่นแหละคือการทำบุญ สาธุ